ขายที่ดิน ติดถนนคอนกรีต ที่ดินเหมาะทำบ้านพักอาศัย พื้นที่ใกล้กับถนนเส้นสุวรรณศร สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรี ครับก็เช่นเคยนะครับผมวันนี้พาลูกค้ามารีวิว มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ที่ดินเรานะผมแปลงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ ในเขตของตำบลดงบังนะผมแปลงนี้ในเขตของตำบลดงบังนะครับอำเภอประจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเรานะครับผมมีเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานกับอีกสามตารางวานะครับหนึ่งไร่สามงานกับอีกสามตารางวา ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้านะผมรับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับรับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่นะครับผมพื้นที่ที่จะขายกันนะครับผมที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับติดถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีต ถนนกว้างอยู่ราวๆประมาณ น่าจะประมาณสักหกเมตรนะครับผม ถนนกว้างประมาณหกเมตร พื้นที่ตรงนี้นะผมก็เป็นพื้นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับเป็นพื้นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับถ้าลูกค้านะครับผมชมภาพมุมสูงเมื่อสักครู่ที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับรอบเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับหมุนให้ดูเลยนะครับก็โซนนี้นะครับก็เป็นบ้านสวนบ้านพักอาศัยทางนู้นก็จะเป็นบ้านสวนบ้านพักอาศัยเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับผมก็คือเป็นเขตของตำบลดงบังนะครับผมตำบลดงบังนะครับอำเภอประจันตคามนะครับแล้วก็ฝั่งทางนี้นะผมก็จะวิ่งไปถึงถนนเส้นนะครับผมเส้นสุวรรณศรนะครับผมหรือว่าถนนเส้นสามสาม ก็ที่ดินเรานะครับห่างจากถนนเส้นสามสามเส้นสุวรรณศรประมาณสักสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับผมประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองที่ดินแปลงที่จะขายนะผมก็คือพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่เราก็แทบจะไม่ต้องถมดินเลยนะครับผมแทบจะไม่ต้องถมดินเลยพื้นที่เราอยู่ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับ พื้นที่ฝั่งด้าน ซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือหันหน้าเข้าที่ ผมเดินดูแนวเขตหลักเขตแล้วนะครับผมตรงนี้ตรง หญ้ารกไปหน่อยนะแต่ก็คือหาหมุดไม่เจอนะผมตรงนี้ตรงเราหาหมุดไม่เจอแต่ก็คือแนวเขตก็จะอยู่อ่าตรงนี้เลยนะครับสังเกตง่ายๆเพราะว่ามันจะมีเป็นแดนอยู่นะครับเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกเป็นแนวเขตของเขาอยู่นะครับก็คือมุมนี้เลยนะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเหมือนโรงผักโรงอะไรสักอย่างนะครับผักอ่าไม่แน่ใจว่าเขาทำสวนทำโรงผัก เป็นผักอะไรสักอย่างนะครับผมนะอันนี้คือแปลงข้างเคียงเรานะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าแปลงนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้าแปลงแนวเขตเราก็คือตามนี้นะครับผมแนวเขตที่อ่าเป็นพุ่มไม้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามองอ่ายาวไปก็คือจะเป็น เขาจะปลูกต้นไม้กั้นนะครับกั้นแนวระหว่างพื้นที่ของเรากับพื้นที่พื้นที่ข้างเคียงนะครับ แปลงนี้นะผมหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างที่ผมลองวัดจากระบบดูนะครับหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า เมตรนะครับผมด้านหน้าที่ติดถนนนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตไฟฟ้ามีนะครับผมไฟฟ้ามีนะครับนี่ด้านหน้าแต่ว่าจะอยู่อีกฝั่งนะครับ เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับประปาวิ่งผ่านหน้าแปลงอยู่แล้วนะครับผมประปาเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะผมเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับให้ลูกค้าชมนะครับ ก็ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับ พื้นที่นะครับผมก็ แนวเขตฝั่งด้าน ขวามือนะครับผมแนวเขตฝั่งด้านขวามือของเรานะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะครับพื้นที่เรา หน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรนะครับผมสี่สิบเมตรก็เสาไฟฟ้าเอ่อหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับผมประมาณสี่สิบห้าเมตรก็สังเกตก็คือเสาไฟฟ้า ประมาณ อ่า สองเสาครึ่งนะครับผมเพราะว่าเสาไฟฟ้า อันนี้เขาจะห่างกันอยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับของเราก็สังเกตง่ายๆคือ สองเสาไฟฟ้าครึ่งนะครับแนวเขตเรานะผมก็ ฝั่งด้านอ่าขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับผมก็จะอยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะครับ หลักหมุดน่าจะมีนะครับผมแต่ก็คืออาจจะ ฝังไว้ด้านในนะครับผมเพราะว่าแล้วก็อีกอย่าง เจ้าของเขาไม่ได้ ปักเสานะครับผมเป็นเสาปูนไว้นะครับผม ตรงนี้นะผมผมก็จะให้ทางเจ้าของที่นะผมรังวัดให้อีกทีนะครับแนวเขตเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเรานะครับหน้ากว้างประมาณสี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเมตรนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมพื้นที่นะครับ ฝั่งด้านขวามือหันหน้าเข้าที่ก็จะอยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะครับผมพาไปชมด้านในกันนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับผม แปลงนี้ไม่ต้องถมดินเลยนะครับ นี่นะครับผมสังเกตเลยนะครับก็พื้นที่ที่จะขายดินที่จะขายนะครับ เดิมนะที่ดินแปลงนี้น่าจะปลูก ไม่แน่ใจนะครับผมว่าปลูกอะไรไว้นะครับเพราะว่าพื้นที่ก็ อ่าเป็น แนวอย่างนี้เลยนะครับอาจจะลงต้น อันนี้ต้นไม้อะไรนะครับผมอาจจะลงต้นไม้ไว้นะครับ อาจจะลงต้นไม้หรือเป็นผักอย่างอื่นนะครับผม นี่นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่า เดิมเขาปลูกอะไรไว้นะครับ นี่นะผมอาจจะปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ นะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีตออะไรเลยนะครับ แนวพื้นที่ก็ไม่มีตออะไรดินก็โอเคเลยนะครับผมดินดีเลยนะครับ ด้านหลังก็สุดแนวป่าไผ่ตรงโน้นเลยนะครับ พื้นที่เรานะครับ นี่นะครับพาลูกค้าเดินชมนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นอีกแปลงนะครับเนี่ยที่ผมแจ้งว่าเขาก็จะเป็นมีแนวต้นไม้นะผม มีแนวต้นไม้นะครับกั้นเอ่อเป็นเขตแนวเขตแดนอยู่นะครับ นี่แปลงข้างเคียงเรานะครับที่ทำเป็น อ่า น่าจะเป็นเป็นเพไอ ตรงนี้เขาน่าจะปลูกผักปลูกอะไรนะครับผมแล้วก็มีน้ำประปานะครับ เป็นเหมือนอ่าผักออร์แกนิกอะไรต่างๆนะครับนี่ พื้นที่พื้นที่ข้างเคียงเรานะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็คือด้านหลังแปลงเราเองนะครับผม แนวเขตเราก็จะถึง อ่าโกไผ่นี่เลยนะครับแนวเขตเรานะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะอ่านั่นหน่อยนะครับผมจะเล็กหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็ ลึกสุดๆมันก็จะอยู่ราวๆประมาณทางนี้นะครับ ลึกเข้ามาวัดจากหน้าถนนนะผมน่าจะอยู่ราวๆประมาณแปดสิบกว่าเมตรนะครับ แปดสิบห้า แปดสิบหกเมตรเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะถึงโซนนี้เลยนะครับ นี่ก็คือพื้นที่อ่า ฝั่งทางหน้าหน้าแปลงที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับที่มีเสาไฟฟ้านะครับ ฝั่งทางนี้ก็ไปออกถนนเส้นสุวรรณศรเส้นสามสามนะครับ ระยะประมาณสักสี่ถึงห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นแปลงสวยอีกแปลงนะครับผมที่เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะครับผมครับบ้านสวนบ้านพักอาศัยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ ก็มาดูราคากันนะผมที่ดินแปลงนี้ของเราที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานนะครับผมหนึ่งไร่สามงานกับอีกสามตารางวา ก็ขาดอีกอ่าประมาณ เก้าสิบสามตารางวาก็จะถึงสองไร่นะครับ ขาดอีกเก้าสิบสามตารางวาก็จะถึงสองไร่ที่ดินแปลงนี้ของเรานะผมขาย อ่า ยกแปลงเลยนะครับแปลงนี้เราขายยกแปลงอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับ แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองได้อีกนะครับครับก็ประมาณนี้นะผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า หก สามนะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด แปด เก้า พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับผมในในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ